ครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย ของอาจารย์เบลแล้วก็ซ้อสุมิครับทั้งสองคนเลยอาจารย์เบลเด่นที่04ครับ0 4 0จับคู่กับ1กับ01 02 05 06เน้นที่02ครับแล้วก็4กับมี41 43 42และ45ครับเน้นที่42 3ตัวกับมี204บันนี้ของซ้อสุมิ เด่นที่8กับ3นะครับ2ตัว8 1 8 7 8 9 8 2เน้นที่8 2นะครับ3กับ3 0 3 5 3 6 3 2เน้นที่3 2อัน8กับ3ก็อย่าลืมเด้อคนบอกไว้นะครับ3ตัวกับ2 8 3ที่นี่อันนี้เป็นรอบพิเศษและ VIP ครับ เป็นว่าให้ติด0ติดเบิ้ลไว้แน่เอารอบปกติก็จะมีเลข ประมาณนี้นะครับแคปไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางฮานอยประจำวันนี้ครับทั้งรอบพิเศษ VIP และปกติของ อาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ซ้อสุมิบารมีไอ้ไข่ประจำวันนี้ครับ12 พฤษภาคม 2566 ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're loud.